จุกกูว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว เก๋งนิสสันอเมร่าอเมร่า หนึ่งจุดสอง E Sportage ตัว new เลยโฉมเดียวกับป้ายแดงเลยครับคันนี้งวดผ่อนถูกๆเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย บาท ชม โอ้โห ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหล่อๆแม็กอัลลอยลมควันดำครับผมติดสติกเกอร์ Racing เอส ที อุ้ยงามแห้งครับผมนู่นเสาอากาศไทเทเนียมด้านในเบาะดำตะเข็บแดงอุ้ยพวงมาลัยสามก้านทรงอวกาศไม่น้อยๆครับผมแสนกว่าโลครับผมเกียร์ออโต้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันงามแห้งกันศาสตร์มีพร้อมสวยเก็บฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวออกรถจบศูนย์บาทกับเสี่ยยะครับผมอ่ามาครับเบิ้งรอบคันครับผมสปอยเลอร์หลังครับโอ้โหดากเดิมท้ายเดิมครับผมบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรมีครบครับผมรถรับประกันเลยบอกเคยติดกงติดแก๊สครับผมฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวออกรถจบศูนย์บาทกับเสี่ยยะซื้อได้ทั่วประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้ครับผมฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกอบประกัน จัดให้ครับผมเบิ้งของเครื่อง ไหนล่ะ อึ๊บอ่าเครื่องแห้งๆเครื่องนิ่งๆเครื่องเดิมๆครับผมสวยกริบอ่าฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์มอกอยู่ครบกับนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง E Sportage ปี สองพันสิบเก้า ครับผมราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี รับชมอยู่แคปหน้าจอ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok เอาส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาทเหลือขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทปีแรกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนงวดผ่อน สี่พัน บาทหลังจากนั้นผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา เอฟ ซี สอบ เอฟ ซี ถูกใจพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแจ๋วมารับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกเสี่ยยะแน่เดี๋ยวสิแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้เด้อครับผม แจ๋ว